ครับ คลิปนี้ก็มางานบุญอีกงานหนึ่งครับ ซึ่งวันเดียวกันนี่มีอยู่2งานครับ <laughs> แต่งานนี้มาน้อย งานนี้มาเฉพาะแค่ทีมงานครับ ทีมงาน โอ้ลุย2งานเลยวันเดียว โอ้2งานเลยครับ เมื่อกี้ก็ไปงานบุญอยู่วัดจรวยมาครับ ช่วงบ่ายก็ลุยงานต่อ ช่วงบ่ายลุยงานอยู่วัดอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ น่าจะวัดสร้างใหม่นะตรงนี้นี่ เอาพี่นนท์ก็มาครับ ไม่พลาดอยู่แล้วสายบุญครับ เอาแต่ดินมาครับ เอา พี่ร็อก เอาแต่ดินมาครับ เสี่ยส้มก็เอาอิฐบล็อกมา เอา เราไปชมที่เทกันครับ เรียงแถวก่อนเรียงแถวก่อน มา5คันครับวันนี้ เท่าแกเอาอิฐบล็อกมา
ของช่างส้มอันตะเมาะนะครับ วันนี้มาร่วมมอบนะครับ
เอา
อุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ
มาน้อยแต่ก็ 100% ครับงานที่ 2
เพื่อพัฒนาวัดเพชรจังหวาของเรานะครับ
ของวันนี้ครับเมื่อเช้าลุยบ้านจรวย ถ่ายรูปเก็บภาพก่อนครับ เติมทีครับ เซฟอร์ดมาก่อนเลย <laughs> มาเห่าเลย เอา มาน้อยครับมาน้อย มาเฉพาะทีมงานครับ อันนี้ทรายป่ะ เอาหัวมานี่เลย มา โอ้ตาย แท้ของแท้ สายบุญครับคันนี้ วันหนึ่ง ทำบุญมาสองที่เลย เอา น่าจะไปถมไล่จากนู่นก่อนครับ ติดเจดีย์เนาะ อ๋อถมข้างกำแพงครับ ซึ่ง ก็ ขุด ทำรั้วแล้วก็เอาดินมากลบ น่าจะหลายรถอยู่ครับถึงจะเต็ม ตามเลย อ่ะเดี๋ยว เขาว่าตามนู่นป่ะ ลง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  อ๋อก็จะทำห้องน้ำตรงนี้ บางคน <laughs> เขาคิดว่าถมฝั่งนู้นเอาโอเคลุย เอา อ๋อขวามาเลยขวามาเลย อีกอีก อีกอีก ขวาอีกขวาอีก อีกหน่อยอีกหน่อย พอพอพอ กลบไหม <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ พลังรับพลังรับ นี่เลยก็ได้ นี่อะไรก็ได้นี่ นี่ มา พี่นนท์หรือพี่นพขับนี่ เอา นี่แหละนี่ ต่อกับกองนั่นแหละ โอ้พี่นพ เลยเอาเลย ถอยตรงก่อนถอยตรงก่อน ขวาไปขวาไป ขวาไป ขวาอีกขวาอีก ตรงเอาคืนตรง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  ไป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  อีกอีกอีก อีกอีก อีกอีกอีก พอพอเอายกเลย มาน้อยแต่ก็มาด้วยใจครับ เอาเลย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว สไตล์พี่นพขับเขาจะสไตล์แบบนี้ครับนิ่มๆเขาเล่นรถไม่แรงครับ เอา ก็เดินทางกลับ ไปฝั่งนู้นก่อน อยู่ที่อำเภอลำดวนนะ วันหนึ่งมีงานบุญ สองงานครับ อ๋อจอดนู่น เอาไม่ลงไปเลยนี่ ไม่ลงไปนี่เลย ไป ไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับ สวัสดีครับ